ในวิดีโอนี้คุณจะรู้วิธีการใช้พลังงานของสัญญาณจะเกิดขึ้น และวิธีการที่จะเข้าใจแผนที่ความร้อน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของกลยุทธ์การซื้อขายจะขึ้นอยู่กับข้อมูลทางประวัติศาสตร์ และสถิติวิเคราะห์ปัจจัยพื้นฐาน และการวิเคราะห์ทางเทคนิค มี สอง วิธีพื้นฐาน อัลกอริทึมของ vfxAlert อยู่บนพื้นฐานของการวิเคราะห์ทางเทคนิค เราวิเคราะห์หมื่นสัญญาณเสร็จจากฐานข้อมูลของเราเพื่อสร้าง heatmaps เรารู้ว่าการเคลื่อนไหวของราคาในรูปแบบที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับช่วงการซื้อขายที่เป็นผู้เล่นใหม่เข้ามาสู่ตลาด ขณะนี้เวลาเป็น หมื่นสามพัน ชั่วโมง ดังนั้นเราจึงกรองสัญญาณตามเวลาเลือกเฉพาะสัญญาณเหล่านั้น ที่อยู่ในช่วงเวลาตั้งแต่ หนึ่งหมื่นสองพัน ชั่วโมงเพื่อ หนึ่งหมื่นแปดพัน ชั่วโมง ขั้นตอนต่อไปคือการได้รับสถิติเกี่ยวกับค่าของตัวชี้วัดทางเทคนิค ลองพิจารณาตัวอย่างการใช้ตัวบ่งชี้ อาร์ เอส ไอ เราแบ่งค่าของตัวบ่งชี้ออกเป็น สี่ ส่วน และได้รับสถิติจาก หนึ่งศูนย์ศูนย์ ถึง เจ็ดสิบ ร้อยละของสัญญาณเสร็จเรียบร้อยแล้วเป็น หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบ ห้าสิบ ถึง สี่สิบห้า ต้น ห้าสิบ เป็น สามสิบ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ จาก สามสิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ ถึง สามสิบสี่ มูลค่าปัจจุบันของตัวบ่งชี้ อาร์ เอส ไอ เป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่าในอดีตที่ผ่านมาภายใต้เงื่อนไขเดียวกับตอนนี้มี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของการส่งสัญญาณที่ประสบความสำเร็จสำหรับสัญญาณไฟฟ้าในปัจจุบันจะมี หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขอย้ายไปแผนที่ความร้อนคุณรู้อยู่แล้วว่าวิธีการคำนวณสถิติด้วยค่าของตัวบ่งชี้ทางเทคนิค แต่เราเอาเข้าบัญชีเฉพาะค่าของตัวบ่งชี้สำหรับแผนภูมิ หนึ่ง นาที แต่เรายังสามารถคำนวณสถิติสำหรับทุกงวดแผนภูมิ ห้า นาที สิบห้า นาที สามสิบ นาที หนึ่ง ชั่วโมง และ สี่ ชั่วโมง เพื่อความสะดวกของเซลล์ที่มีค่ามีสีเหลือง สีเขียว สีแดงและขึ้นอยู่กับค่าทางสถิติเป็นผลให้เป็นแผนที่ความหนาแน่นของสัญญาณเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะได้รับ ดังนั้นวิธีการอ่านแผนที่ความร้อนนี่คือเปอร์เซ็นต์ของสัญญาณเสร็จเรียบร้อยแล้ว จำนวนสัญญาณจุดแสดงที่ส่วนค่าปัจจุบันของตัวบ่งชี้ตั้งอยู่ ซึ่งหมายความว่าเมื่อตัวบ่งชี้ อาร์ เอส ไอ บนชาร์ต หนึ่ง นาทีอยู่ในส่วนที่ หนึ่ง ร้อยละของการส่งสัญญาณที่ชนะคือ หกสิบสี่ เมื่อตัวบ่งชี้ อาร์ เอส ไอ บนแผนภูมิ ห้า นาทีอยู่ในส่วนที่ สอง ร้อยละของการส่งสัญญาณที่ชนะคือ ห้าสิบแปด เมื่อตัวบ่งชี้ที่ อาร์ เอส ไอ สิบห้า นาทีแผนภูมิเป็นในส่วนที่ สอง ร้อยละของการส่งสัญญาณที่ชนะคือ ห้าสิบแปด และอื่นๆ สำหรับค่าในตัวบ่งชี้ อาร์ เอส ไอ บนแผนภูมิ อี ซี ที่ไม่มีข้อมูลวิธีการนี้ว่าเป็นสัญญาณที่คอ ไม้เอกสระอาตัวบ่งชี้นี้ไม่มี นี่คือวิธีที่แผนที่ความร้อนมีลักษณะเหมือนในสัญญาณ สรุปในการคำนวณพลังงานสัญญาณและสร้างสถิติ heatmaps โดย สอง ตัวชี้วัดที่แตกต่างกันมีการใช้ดังนั้น คุณจะได้รับข้อมูลเพิ่มเติม ในการตัดสินใจตัวชี้วัดที่มีการสุ่มเลือก อะไรคือสิ่งที่สำคัญที่จะเข้าใจสถิติเป็นอดีตที่ผ่านมาไม่ได้ในอนาคต หากตลาดมีการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงสถิติกับมัน แต่เวลาก็ผ่านไปได้ก่อนที่จะมีค่าเก่า จะถูกแทนที่ด้วยคนใหม่ สถิติจะขึ้นอยู่กับข้อมูลทางประวัติศาสตร์รูปแบบที่พบในอดีตที่ผ่านมาไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะต้องทำซ้ำในอนาคต ข้อดี วิธีการแบบอัตโนมัติทั้งหมด ตรวจสอบอีกครั้งพลังและแผนที่ความร้อน ข้ามสถิติของแต่ละงวดแผนภูมิ การเปลี่ยนแปลงสถิติร่วมกับตลาด เจ็ด พารามิเตอร์ทางสถิติในหนึ่งสัญญาณ